เอาละครับแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับในแต่ละวันเนี่ยประมาณ 11 โมง 11 นาฬิกาทางด้านของสบคนะครับหรือว่าศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ก็จะมีการแถลงกันออกมาในทุกๆวันนะครับในเรื่องของตัวเลขของผู้ติดเชื้อเพิ่มก็ดีใช่ไหมครับรวมไปถึงมาตรการต่างๆนะครับทีนี้ ล่าสุดนี้นะครับอย่างที่เราได้อัปเดตสถานการณ์กันทุกๆวันว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างเมื่อวานก็130 กว่ารายใช่ไหมครับสะสมเนี่ย 1,500 กว่าคนแล้วนะก็กระจายอยู่ในพื้นที่หลายๆจังหวัดทั่วทั้งประเทศเลยทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือ59 จังหวัดด้วยกันนะทำให้หลายต่อหลายจังหวัดเนี่ยก็มีการออกมาตรการนะครับในการควบคุมโควิด -19 รวมไปถึงจังหวัดสมุทรสงครามต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเป็นหนึ่งใน15จังหวัดที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับท่านผู้ว่าลงพื้นที่ลุยเองเลย รณรงค์นะครับ ให้กับประชาชนเนี่ยได้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วก็เพื่อคนที่คุณรักในพื้นที่3อำเภอนะครับก็ลุ้นนะฮะเพื่อที่จะคงสถิติไม่พบผู้ติดเชื้อในจังหวัดสมุทรสงครามนี่แหละนะครับโดยเมื่อวานนี้ครับในช่วงบ่ายนายชรัตน์บุญณสะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามได้กล่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามว่าแม้ขณะนี้ประเทศไทยจะมีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วกว่า 1,000 คนมีผู้เสียชีวิตแล้ว 10 คนและยังคงแพร่ระบาดในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศโดยมีเพียง 15 จังหวัดที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อโดยในจำนวนนี้มีจังหวัดสมุทรสงครามรวมอยู่ด้วย สำหรับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับขณะนี้มีผู้ที่เข้าระบบการเฝ้าระวังหรือว่ากักตัวเนี่ยจำนวน 40 คนด้วยกันในจำนวนนี้เป็นผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ 16 คนเป็นกลุ่มบุคคลในพื้นที่ 24 คนครับล่าสุดมีผู้ที่เข้าระบบการเฝ้าระวังครบ 14 วันแล้วจำนวน 19 คนยังเหลืออยู่อีก 21 คนด้วยกันทั้งหมดได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากเจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรครวมถึงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและกำนันผู้ใหญ่บ้านมีการตรวจวัดไข้วันละ 2 ครั้งด้วยกันเช้าเย็นเลยนะฮะที่ผ่านมาทั้ง 21 คนเนี่ยยังไม่มีรายใดนะครับที่มีอุณหภูมิสูงเกิน 37 องศาเซลเซียสแล้วก็ยังไม่มีอาการป่วยด้วยโรคโควิด -19 แต่อย่างใด อย่างไรก็ตามฮะสิ่งที่ทางจังหวัดเนี่ยวิตกกังวลก็คือผู้ที่เดินทางเข้าออกจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยโอ้โหแต่ละวันเนี่ยมีจำนวนมากทีเดียว นะทางจังหวัดก็เลยออกมาตรการในการคุมเข้มสถานที่เสี่ยงต่อการระบาดของโรคเช่น ควบคุมให้งดรวมกลุ่ม พร้อมรณรงค์ให้ประชาชนนั้นอยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อ และก็ยื้อระยะเวลาของการติดเชื้อออกไปให้นานที่สุดครับ
ครับซึ่งทางท่านผู้ว่านะฮะท่านชรัตน์บุญนศะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม และคุณรัชดาบุญนศะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้ร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ป้องกันโควิด -19 ที่ตลาดเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม แล้วก็บริเวณตลาดร่มหุบนะครับแล้วก็เดินทางไปมอบป้ายประชาสัมพันธ์ และสปอตวิทยุให้แก่นายณัฐพัฒน์เอ็มอ่อนนายอำเภอบางคนที นายณัชวันอันพาสเตชะเสนนายอำเภออัมพวานายสมหมายสุวรรณรุ่งรักษาราชการแทนในอำเภอเมืองสมุทรสงครามนะครับเพื่อจะได้นำไปส่งมอบต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ให้นำสปอตตัวนี้ไปรณรงค์ในหมู่บ้านแล้วก็ชุมชน ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการป้องกันการระบาดของโควิด -19 นะครับ
ครับ
ก็ต้องรณรงค์กันเข้มงวดหน่อยในช่วงนี้นะครับเพราะว่าความร่วมมือของประชาชนทุกคนจะช่วยทำให้เราเนี่ยนะฮะอยู่รอดจากโควิด -19 ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม